<laughs> สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีสุขุสุขคน
ร้านซื้อป้าป้าซื้อได้ร้าน
<laughs> สบายดีสุหมองสุบอนพี่น้องเอ้ย
จากซื้ออันข้าวโพดแตงโมมาแล้วก็มาซื้อ น้ำอัดหลอกอัดลมอมหยอกอมยิ้มพี่น้องเอ้ย เมื่ออาทิตย์ลงทานมาอื่นนี่แหละ
ถ่ายมันได้ร้อย
ถ่ายเลยไหมถ่าย
ถ่ายรถ
อมหยอก
ถ่ายรถขอจีถ่ายสร้าง ปั่นกันถ่ายพี่น้องเอ้ย ฮะ
แล้วก็ถ่ายแล้วถ่าย แล้วก็อัดแล้วก็มีน้ำแล้วก็เฮ้ยสามกิโล มีสามสิบโล
หนูน้อยซื้อบัตรเติมเงินนำประเทศ
พัดมีแม่พี่น้อง
พี่น้อง
สามสิบโล
สู้ซอยซื้อมาเติมเงิน
สามสิบโลเท่าไรเลย
พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะ หาทุนก่อนเด้
แมน
คนจะของคนจะเฮือนยังขายเลยดิ
แมน ข้าสั้น
อยากกินน้ำกินซื้อเอาเลย
อ่า
ไปย่างก็คือความอันนี้ถูก
ข้าสั้นสิไปกินโลดโหบ่ได้ดอกบ่ได้ทุนแท้ๆตอนนี้กำลังสร้างทุนเนาะ
เออเดี๋ยวมาเติมเงิน
มาบ่ถือไว้หามามันสิเหียมา โทรศัพท์จะถือมาเยอะ จะไว้ไส
โอ้ยย่างย่างก็ได้นะคะ น้องว่า
แล้วจะไปหลอดมือกันนะ
ใช่ใช่ สามพัน โลกออก
พาพี่พาน้องมาเบิ่งพี่น้องเนาะหม่องเพิ่น เฮ็ดงาน แม่น้อยกำลังสิจ่าย
ค่ามีนะสามพัน
สามพันบ่
ยังซื้อของแตงโมเนี่ยนะโลด แหลกออก ค่ามีสามพันบาท
มะพร้าว
ห้าคน
มีแต่ลงมือกันบ่
ฮะ
มีแต่ลงมือกันบ่
โดย
มันมีทางอื่นเนาะ
บ่มีแต่ลุงลุงผู้เดียว
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
โดย เนาะสาธุบุญนำเด้อครับหลวงพี่เด้อเนาะ
ร้อยมือมันสิบุญกับไปยังในพื้น
เพิ่นให้ เฮากับทีมงานพี่น้องเนาะทีมงานบัตรสีเขียว ซอยกันเฮ็ดโรงทานมื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้เหี่ยว
สาธุบุญนำเด้อครับหลวงพี่เด้อเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
มันมีเลยนะของอย่างยางผมมาเลย เออไอ้ซื้อมาแล้ว เออ ไป จักแล้วเลย โอ้โหว่ามันได้ยังไงค่ะ เขาสั่งสามพัน นี่แล้วก็เอาเก้าโล หอมนะสองโล อย่างจะพอได้แล้วเราเอาเงินเราออกก่อน
จะคือบ่มาให้ลุงซะ ไปจ่ายในประเทศนี้
ยายก็ไม่ต้องเต้นเงินเต้นนะเงินอยู่นี่แหละ
อืมลูกค้าก็เข้าห้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ปวดแล้วมันก็ถึงดึงไปละฮึ
<laughs> ขาดขวดหนึงแล้ววะ
สามร้อยหก อันยางเราบางยางรถ สี่ร้อยแปด
ย่าง ย่างลงโลด
เอาลงมาก่อน
โจ
เดี๋ยวซีดแพ็ค
จดมาด้วย
เอาลูก
มีน้ำน้ำแน่เนาะ
อยากส่ง
โอ้ย
<laughs> ผู้ซอย
หัวชอบมือ
ผู้ซอย ผู้ซอย
สีม่วงแน่
อยู่ในห้างใหม่บ่ สิแพ็คลูก
สีม่วง สีม่วงแน่เพิ่นว่า
แพ้เดี๋ยวพันสอง
อ่าสิบแพ็ค
ซีแพ็คกระแจกเรือพวกนะ
นี่เอาน้ำเขียว น้ำเขียวบ่
นานาน้ำเขียว
อันละพันกี่นั่นน่ะ
เออ น้ำเขียวแน่จักแพ็ค
ไปก็บอกว่า
โอ้น้ำเขียวสอง มาอะไรกะเลียเอาสองยัง
มันมีจักสีละสาวทั้งหมดนะ
หกสี่บ่
อ๋อพอดีแล้วยางละสอง
สองสี่หกแปดเก้าเหลืออันเดียว
เออเฮาเฮาปลาไหลสิบสองพุ่นพี่น้องเอ้ย
แพ็คพันสอง
สิบแพ็คเนาะ แพ็คละร้อยซาวโดย แพ็คละร้อยซาวเด้อครับเด้อหลวงพี่สิบแพ็คได้สิบแพ็คพันสอง
เอาไปลองจับก่อนมันหวานไหม
มาลูกมา
หยัง
ไปลองจับอันก่อน
ใจมาคือใหม่ เอาพันมันนั่นได้ไหมเนี่ยเดียว
มันแซ่บไหน
เอาจอไป
บวกบ่ไม่ร้อยซื้อมีนะเท่าไรทั้งหมดนะ
สามพัน
งบมีสามพันอ๋อ
น้ำไปแล้ว
งบซื้อมีสามพัน
หิมบ่เอาหิมเอาบ่
จักได้จักโลบุลุงเพิ่นซื้อมาเลยละ
อมเอาไปของห่อเลย
เอายิ้มนะเป็นทองว่าว่าโอ้ยิ้มเอาเป็น
โอ้ยโทษโทษโทษพี่น้องเอ้ยโอ้ยแม่น้องซี
สองคู่คนนะ
ให้ยูเอาทำไมล่ะพ่อเนาะ
เอายังแน่อมยิ้มขายดีได้อมยิ้มนะเด็กน้อยเนาะผู้ใหญ่ก็มากอมเหมือนกันเดี๋ยวพากันแจกมือนะนะพากันเป่าขับวัด <laughs> ก็เจ้าเอาหยอก
เอาซาบ่
เอามาผิดแล้วก็เจ้าว่า
พวกขนมนะ
เพิ่นว่าลูกอมอมยิ้มนะงบพันสองแต่ว่าห้าสี่อันไรแต่เดียวเอางบพันหนึ่งไปก่อน
ลูกอมก็อมยิ้มนะ
ถ้ามันเหลือก็สิเอาน้ำเพิ่ม
ไม่ท้องกระปุกอันนี้เด็
อ๋อ
มันอยู่เนี่ยใส่เดียวใส่เดียวเอาลูกอม
กองอัน
ใช่ใช่
ลุงมาเอามาใหม่เด้
อันนี้
อันนี้ได้เลย
มีลูกอมเนาะลูกอมก็อมยิ้มงบแม่ไม่นี่เอาเอาพันหนึ่ง ลูกอมก็อมยิ้มเนี่ย เพราะให้เพิ่นอมจะจัดจัดจัดเพิ่นว่า
ว่าจะได้เนาะแม่แม่เนาะพ่อสี
พอ พอน้ำลายบ่แห้ง
เออเอามาโลดแม่ลืม
เอาอย่างอยากได้ยังลูกค้า ลูกค้าอยากได้ยังเนาะจ้า
<laughs> ลูกค้า ลูกลูกค้าเขาห่านเพิ่นรัวๆพี่น้องเอ้ยทางนี้
ขายต่อ ขายยังน่ะ
สบายดีปะ
ขายเท่า สบายดี
มาขายเท้าสบายดีเนี่ย
โอ้
อ่าโถโถ
มาขายเท่า
โดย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 
เอาพอแล้ว
แม่น้องซีมาขายเท้าพี่น้องเอ้ย จอกเออพากัน
จอนะที่เขียนราคาไว้แล้ว
ขาย
ได้นอนบ่บ่ ผมมีนาลาบใส่โอ้ย เราเรื่องจริงผมมีนาลาบใส่ แต่เก่าเขาคือมากว่ะ
หนังมือน่ะก็กินไปเลยได้
ไปหลอกแพง
บ่แม่นดอกกันมื้อนี้นะ มันจะมีคนละหรือว่าจะเขาสิเหตุเนี้ยเขาสิเตรียมงานลงทาน
มันเรียกลายป่ะเอ้ย
กินลงทานเด้อเฮ้ยมื้อเอิญมันมันมาตั้งนะเฮ้ย
โดยโดย
เฮ้ยอันนี้มันมีอะไรไข่เจาะบาง
เอาใช่มือลงทาน
เอาบ่ได้ได้แต่กิน <laughs>
เอาลงทานเมื่อกี้ลงทานเด้อ
โดย
สองร้อยใบ
กินได้ห่อบ่ได้
สองพันใบ ใบ ที่ถือหอดสองพันใบ
เป็นหยังศพหนึ่ง ศพหนึ่งบ่ฮอดดอกยังเก่งก็ร้อยคันฮอดหรือบ่ฮอดซ้ำ
แก
อืม
เดียวสองพันใบหมด
ฮอดสองพันใบนะใช่ <laughs> จะไปฮอด
สองพันใบกาแฟเดียวนั่นแล้ว
อ้าว <laughs> เหลือเฟือแล้วติ
เขียนไว้อันนี้ เขียนมานั่นน่ะ
สงสัยหาสิ
อ่า
ประมาณนี้แล้วประมาณหาสิบ
แมน
เบอร์นะ
อืมนับเบิ่งดูลุง เอาละสาวลงเลย <laughs>
แล้วแล้วแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยผู้ซอย ผู้ซอยกับปู้เนาะ
มาเขามีแต่แนวหมาก
มีน้ำอารมณ์สิบแพ็ค
มีแต่แนวหมากคนมากนะขนมฮอน
แล้วก็ขนมเนาะงบขนมกับพันหนึ่ง กระปุกเท่าไรก็ป้าอมยิ้มเนี่ยเป็นกระปุกนะ
อาทิตย์
ประมาณหาสิบเลยแล้วนี่นะ
หาสิบหาได้
หาสิบ
มาที่หมา
ห้าสิบห้าพันอืม เป็นเงินบาทก็บ่ฮอดร้อยเนาะบ่พอร้อยบาทเนาะ
นายเงินโอนหกสิบ
นี่นี่นี่
<laughs>
มาเกือบขาทำขาทำเนียมนะ
มีอมยิ้มแล้วก็ อิหยังก็ลูกอมเนาะขนมฮอน
โดย
ได้คิดเงินอยู่ละสาว
อ่ะทอนนะเออมินทอนนะเออมินขออมยิ้มก้อนหนึ่งแน่
คิดเงินดู สิยังงบเท่าไหร่
อันนั้นนะพันสองนะ
โดย น้ำสิบแพ็ค
ไหลไปแล้ว
ไหลแล้วพันสอง
น้ำสิบแพ็คพันสอง
ไหลไปจุ่มนี่แล้ว
อย่าเห็ดแต่เอื้อยลูก
เอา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 
ขายหาที่หาพัน เนาะ
เออพุ่งหา
เอาสองแสนสี่สิบ
อันนี้ก็สี่สิบพัน เพราะว่า
ยัง
ย่างแล้ว
ชบอันนี้เด้
เกี่ยวแล้วนี่เฮ้ย
แม่นมาแล้วนะบ่อยากพ่อกันได้
นี่เอาอันปีโป้นี่นะนี่ ปีโป้แล้วต้องมาที่ข้างนี่
ตัวแคนแล้วก็
โคนไปโลกนี่โคนไป
จากสองแสนเท่าไหร่บ่สองแสนสี่สิบใช่บ่
มาโลกนี่ มันหกแสนสี่พันหนึ่งนะ
ตาละ
สองแสนสี่สิบนะ
จะเอาคิมบ่
อ๋อ
ชุ่มขนมกระไรที่นี่นะ ขนมนี่ก็สี่สิบ
แม่นขนมจอกหมดนั่นแหละลุงเอ้ย เอาให้เพิ่นไล่มันก่อนพี่น้องเนาะ
เอาอีกหน้าจอเฮ้ย หน้ากับพัดทอง
แม่บางอ่อนใจเท่าละขั้นตอนพี่น้องเอ้ย เออใจน้ำโอ้ย
ขอบคุณหลายนะลุงพี่เด้อที่อุดหนุนลูกหลานแล้วก็ เล็กน้อยได้อยู่ที่มือเนาะ
โดย เอา
เขียนบินก่อน
โดยโดยให้ลุงมันเขียนบินมึงดู
พวกขนมบัด
ตามมาดูโทรศัพท์เจ้าบุษไหลลงพี่ใช่ไหม
โดย เอา
อันนี้นะโทรศัพท์หาบาท
มาสังหาบ่เออ มันก็ธรรมดา บ่ได้แพงไปได้ดอก
ไล่เลย เราไม่เห็นไก่
ของกับบางอย่างมาแต่ไทยเพิ่นก็คิดราคาเป็นเงินบาทเด้พี่น้องเอ้ย ฮะ หุบแล้วปัดโทษให้แม่เมื่อเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หุบแล้วหุบแล้ว อ้าไก่ทอง ไก่ทองเอ้ยเกินคาราเบลแล้วเจ้าเนี่ย
แล้วยังอีกไปนะ
จอกจังอันละสาวจักซบ
สองสี่หกแปดเก้าเก้า
จอก จอกเก้าซบ
สี่พัน
ฮะ
อะไรสี่พัน
สี่
คูณเก้า
แสนหกสิบแสนแสน แสนสองพัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสองแสนสองพัน
แสนสอง
สิบ สิบไอ้พี่โป้เจ็ดสิบ ที่บาท
หกสิบพัน
มีหมดที่บอก ที่บอก ที่บอกไก่แปดสิบพี่โป้เธอซื้อเพิ่มที่พัน
กำลังอุกกระลุกกันอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ พอไหม
พ่อเอาพ่อก่อน
กี่ทอง
สี่หก
สี่สิบ
ทงละสิบพันปีโป้ของเด็กน้อยมาก โอ้ได้หลายเลยเนาะ
ขนมกับพันไร
เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวข้าวขนมนี่เอาออกก่อนลูก
ขนมพันไร
แยกออกก็เด้อขนมเด้อ
ต่อนะขนมอ่ะ
พยันกายแล้วเดี๋ยวนี้นะ
สี่สิบ
พี่โป้นะไอ้ที่ได้แล้วแหละ
พี่โป้นะ
อันนี้ก็สามสิบหกสิบเก้าสิบแสน
เลยพัน
น่านว้าวอยู่
เลยพันจะหกพันกีบ
<laughs> แน่อ่ะ
เอาเลย
เอาไปเติมให้ เออจ่าย แม่มินนี่
เฮ้ย สบายให้
อ่ากับสาวบาทโอเคแล้วไปค่าขนมมาเนี่ย
จบนี่
อ่ากวดไว้นะสาว
ไป
กวดมากวดมาแล้วแหละ หมดแล้ว
ก็ดีแล้ว เอาอย่างนี้
ยังอีกบาทเนี่ย
น้ำนะคนนะ เนาะ เมื่อเราเลือดจึงเพ่งเอาไปลายนะลี เปลี่ยนเป็น
เอาตัวได้ดี
ขนมกับเด็กน้อยเขาพ่อ
แม่นเอาไปแจกบางกระเจ้าพ่อนนั่นแหละ
นี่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 เอาเอาเต้นี่ เทศกตา
นี่อันนี้แม่น้องเขาเก้ได้เออ
เก็บ
เปลี่ยนลงไป
ค่าน้ำ แล้วค่าขนมแล้ว
เมื่อไหร่โอ้ย
เออ ค่าขนมกับพันหนึ่งกับเศร้าบาท ค่าน้ำพันสอง
ไปที่ก็ต้องไหนได้ค่ะคือเขาจ่ายเงิน
สองพันสองเศร้าบาท
ไปที่หาบาท
ยังอีกพันหนึ่ง
ไปเบิ่งหน้าเดี๋ยวนี้
โยบ่ยอมปลาเด้อพี่น้องเอ้ยไก่ทองนี่ เราบ่ยอมปลาแล้ววะ พี่ไหมเท่าพี่ไหม
ไม่เถา ไม่เถาแกให้ไปไม่เถาแกให้ไป
เอลเซ่
พันละสี่สิบห้า ต่างกันหน่อย สี่สิบห้า
บ่บ่เท่าบ่เอาลูกเท่าบ่เอา
แสนแปด แสนแปดสิบ
เอลเซ่สองสี่ หก เอลซี่หก
สองแสนเจ็ดสิบ ลงไปกองสุดลงไปกองสุด
ใจแล้วว่า
สองแสนเจ็ดสิบงบไปนะ
อืม
เอาที่ยังไง โอ้คนละอัน
อยู่เทียงกันยัง
ยังให้ตาฟันโอ
<laughs> แม่ค้าพี่น้องเอ้ย เอาเสียงให้มันสิเอาฟันโอ
ฟันโอ
ฮะ ยังก็ มื้อน่ะหกแพ็คมื้อน่ะคนก็บ่หลายเด้ คันยังยังก็เอาน้ำเติมอีก ก็ยังเหมิดเด้
ตัวแทน
เอาน้ำเติมอีกโลกคันยังคันงบยังนะ สมมุติงบยัง สองสามร้อยนะ
เสียงให้คนละไม่ ไม่ที่ตรง สลับสีนะ
เสียงไห้
เพราะว่าทิศทางบ่แพงหรอก
เบิ่งมันสิตำหญ้าสิตำ
อืมจบละสิบพัน โอ้ส่วนไก่
นมนม
ไปนั่งกินน้ำนี่เนาะ
ส่วนไอ้ไก่ทอง
เอาบอลนมในตะซอย เอาไปแล้วนะ
เอาเอาขวดน้อย
เท่าไรแล้วอันนี้นะสามแพ็คเป็นสิบสามบ่
เอามาแล้วเสียให้นะ สิบ บวก
จะทำเนาะทางทางนะ
สี่แสนเจ็ดสิบเอา
พอแล้วสิบ
สี่แสนเจ็ดสิบ
มันก็เว้าง่ายๆเฮาเฉลี่ยใส่ให้ถือ ผู้ละจอกละจอกไปหั่นแหละมันได้มันได้จักร้อยแล้วเอ้า มันร้อยละเช้าศพหนึงน่ะมีมีจักอันห้าสิบฮอดบ่
ยัง
จอกนะ
โอ้ได้
เอออ่ะอ่านเบิ่งนับเบิ่งดูมีจักศพ
เก้า
เก้าศพเก้าห้าสี่ห้าสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบจอก
คนหนึ่งมันสิเข้าไปเอาจะมันจะจอกแล้วเฮ้ยมันกินแล้วมันก็ถิ่มจอกแล้วมันก็เอาจอกใหม่
เอาอีบ่
เอาให้ฮอดสิบซะ
เอา
เอาอีกศพหนึง
จอกมาอีกก็เอาไหลสิตัวนั้นสิอันนี้ไหลแล้ว
<laughs> จอกจนหมด ไล่เขากับน้ำนี่รถ
ไปแถวสองโมง
ห้าสิบ
พี่กี่อะไร นี่เดี๋ยวยังมาอยู่เตรียมพื้นเตรียมให้
อ๋อมีอยู่อ่ะพื้นที่ขายของนะ
น้องเหมาะจองเลย
เอา
บ่ทันเขาเจ้าจองไว้แล้ว
จองไว้ตั้งแต่ที่แรก
แม่น
ไปจะไปเอาไปจะไปลงทานภาษา
ถามว่า ว่าเรื่องตั้งอยู่ตลาดเลย
บ่แล้วอยู่ในวัดได้
มีปกตินะพอรู้จะพอเรื่อง
วงดนตรีค่ะ ซัมซิเต้นค่ะ
วงไหน
วิไซบ่
เว้ยพายอยู่นอกนี่แหละ
ใครอยู่นอก
น่ะ
วิไซน่ะอยู่นอก
เออไม่ใช่มันจะอยู่เดินตลาด
ฮะ เอออยู่ตลาดบ่ เขาเจ้าลงอยู่ตลาด เจ้าสิขายอยู่วงดนตรีหรือขายอยู่หมอลำ
ขายอยู่มันตี
ให้เรามาเติมเงินมา
ขายวงดนตรีเนี่ยห้วยเตรียมแล้วแหล้วขายอยู่นอกพี่แล้ว พวมพื้นที่ยังหลาย
เนาะ
ฮะ
เขามาขายเต็มหมดเลย
แม่นอยู่แถวไหนนะขายเต็มหมดเลยนะแถวไหนนะ แถวแคมวัดเสียเด้
ขายของอ่ะ
อ่าหักแถวตลาดนะยังอยู่ดอก
จำบุญแล้วเดี๋ยวนี้นะ
จ่ายของ
จ่ายของแล้วตัวนั้น
ได้เบิ่งเด้อ
ก็ยังบ่มาอยู่
ยังยังแน่
แจกของขาย
มันจะได้ลบมาเหรอ
เอาไว้นี่นะกองไว้ที่ว่ากองไว้
อันนี้หาหาธงใหญ่มาใส่ใส่เนี่ย
น้ำเราจะเอามาก่อนก็ได้เอามาใส่ก็ได้
เมื่อยังโมเขาเต็มหมด
หมักโม่เต็มรถแล้ว <laughs>
อันนี้แกมาส่งแค่นี้
ทั้งหมักโม่ทั้งข้าวโพด
โอ้ยเรื่อยมากนะแจ๊ค
เนาะ
โทษมันนะ
จักเสียมือกันยังไงบ่เนี่ย
ถุงยางใหญ่มากไอ้นอนนะหอยเนี่ย
พ่ออีแม่นะ
ใส่ลุงเพิ่นแก่มือพี่น้องมืออื่นเนาะ ทั้งมีทั้งน้ำในมืออื่นทั้งขนมขนม
นะเขาเล็กนะนะ
สิพากันแยกไว้ซะก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปองปายสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ จังไดก็ขอขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเนาะหลวงพี่ที่ อ่า ให้ ร้านมาเป็นสะพานบุญให้เนาะ
ขอบคุณอะไรเด้อหลวงพี่เด้อ
ขอบพระคุณหลายๆด้วยครับ ขอให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงด้วยครับ เอาโดยโดยโดยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อเนาะ พอกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สำบายดี